โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA ห้า Real Life ตอนที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> แต่ที่แน่ๆเลยครับวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับวันที่สมหมายนะครับจะได้ไปออกเดทนะครับผมกับอลิสนั่นเองนะครับแน่นอนว่าก่อนหน้านี้เราก็พบกับปัญหานะครับผมสิวเนี่ยเต็มหน้าสมหมายไปหมดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่หน้าสมหมายนี่แบบว่าสิวไม่มีแล้วนะครับสิวหายหมดแล้วนะครับแถมหน้ายังกระจ่างใสขึ้นกว่าเดิมนะครับผมเพราะว่าเราใช้โฟมล้างหน้า Nivea Men Deep Acne Clear นะครับโฟมเกลือหิมาลายันที่สามารถลดปัญหาสิวที่เกิดซ้ำซากเนี่ยได้ภายใน เจ็ด วันครับผมแถมเรายังใช้คู่กับเซรั่มนะครับทำให้ประสิทธิภาพในการกำจัดสิวและดูแลผิวของเราเนี่ยได้ผลลัพธ์ดียิ่งขึ้นนะครับผมจะทำให้รอยด่างดำที่เกิดจากสิวเนี่ยลดลงนะครับและทำให้หน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะครับผมเอาละแน่นอนครับว่าเราจะต้องไปรับอลิสครับผมนะฮะวันนี้เว้ยทุกคนผมจะให้สมหมายนะครับผมขออลิสนะขออลิสเป็นแฟนครับอ่ามาดูซิว่าอลิสนะครับจะตอบรับสมหมายหรือเปล่านะครับผมแล้วพ่อเราไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยรถหายสงสัยพ่อเอาไปซื้อน้ำปลาแน่เลยนะครับ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเราไปรับอลิสกันดีกว่านะครับผมอันนี้ก็เป็นรถของช่างอั๋นนะครับซึ่งเรายืมมาจาก part ที่แล้วนะครับผมรถช่างอั๋นนี้ก็แต่งลายเป็น Nivea Men นะข้างๆนี้ก็เขียนว่า Nivea Men เหมือนกันนะครับผมแน่ผมชอบรถช่างอั๋นมากเลยว่ะจัด fitment ล้อได้สวยมากครับผมเออโหลดโหลดได้สวยดีนะครับนี่ข้างหลังมีมีแอบโฆษณานิดนึงนะสยบสิวซ้ำซากผิวใสในเจ็ดวันนะฮะโอเคไปเดี๋ยวเราไปรับอลิสกันดีกว่านะครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงนะครับอู่ช่างเบิร์ดแล้วนะครับผมแล้วทำไมมันมาจอดบังกันประตูอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> มันจอดอะไรบังประตูอย่างนี้อ้าวสวัสดีครับช่างเบิร์ดอ้าวสมหมายเป็นไงมาไงแล้วเนี่ยอ๋อผมมารับอลิสนะครับวันนี้นัดอลิสไปเที่ยวกันครับอ๋อเหรอดูแลลูกฉันดีๆล่ะไม่ต้องห่วงครับช่างเบิร์ดผมจะดูแลอลิสด้วยชีวิตของผมเลยครับดีมากฝากด้วยละกันได้เลยครับช่างเบิร์ดเออว่าแต่ด้านายเนี่ยไปทำอะไรมาทำไมหน้าใสขึ้นเนี่ยอ๋อก็ผมใช้โฟมล้างหน้า Nivea Men Deep Acne นะครับแล้วมันมีดียังไงล่ะอ๋อช่างเบิร์ดไม่รู้ซะแล้วก็เพราะว่าโฟม Nivea Men Deep Acne เนี่ยเขามีส่วนผสมของเกลือฮิมาลายันซึ่งมีแร่ธาตุอยู่ถึงแปดสิบสี่ชนิดทำให้สิวที่มันเกิดซ้ำซากเนี่ยสิวที่มันตายยากๆเนี่ยหายไปหมดเลยเออดีดีเดี๋ยวลองซื้อมาใช้บ้างนี่ถ้าเกิดว่าเราจีบอลิสติดนี่เราก็ต้องเรียกช่างเบิร์ดว่าพ่อใช่ไหมเนี่ยเออ <laughs> เออจากแบบว่ารู้จักกันเป็นช่างอะไรเงี้ยไปไปมากันเป็นพ่อลูกกันเฉยเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราพาอลิสไปเที่ยวกันดีกว่าครับผมไปครับอลิสเดี๋ยวไปเที่ยวกัน
ไปค่ะพี่สมหมายอลิแต่งตัวเก้อแล้วนะคะเนี่ย
อุ้ยโทษทีครับวันนี้รถติดไปหน่อยนะที่ไหนได้กูตื่นสายเองแหละ เอาเอาเดี๋ยวเสียงอะไรดังอุ เอ็น พี ซี เดินไม่หลบครับผมไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวทะเลกันดีกว่านะครับผม ขึ้นรถเลยจ้าอลิส ไปครับผม เย้ เดี๋ยววันนี้มี plan นะครับว่าจะไปเที่ยวทะเลแล้วก็ไปเที่ยวกังหันลมนะครับผม อ่าทีแรกขอไปทะเลก่อนละกันนะครับมาเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่านะครับผมโอ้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 โหรถช่างอั๋นนี่แรงมากเลย <laughs> รถช่างอั๋นนี่แรงทุกคันครับไม่มีคันไหนที่ไม่แรงนะฮะ ไปครับอลิสอลิสเตรียมเสื้อผ้ามาเล่นน้ำทะเลหรือเปล่าครับเนี่ย
อุ๊ยอลิสไม่ได้เตรียมมาเลยค่ะ อลิสคิดว่าถ้าอลิสใส่ชุดว่ายน้ำมาพี่หมายคงใจแตกเป็นแน่เลยล่ะค่ะ
อ๋ออ๋อไม่ไม่เป็นไรครับงั้น
<laughs>
<laughs> งั้นงั้นอย่าใส่เลยดีกว่าครับเดี๋ยวสมหมายทำใจไม่ได้อะ เออไม่ทราบว่าอลิสอยากไปแบบว่าที่ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
เอ่อ ก็จริงๆแล้วไปตามที่พี่สมหมายบอกก็ได้นะคะที่ว่าเป็นกังหันลมนะคะ
อ๋อได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวทะเลกันก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปกังหันลมกันต่อนะครับ
เออได้เลยค่ะพี่สมหมาย
อุ๊ยไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้ครับ เรียกพี่มันดูแก่ไปนะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะพานะครับอลิสนะครับผมไปเล่นน้ำกันนะครับผมนี่เดี๋ยวเราจอดรถไว้ตรงไหนดี จอดไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเคอลิสชอบความเร็วหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมจะพานั่งเจ็ตสกีครับผม
พี่สมหมายจะพาอลิสนั่งเจ็ตสกีเหรอคะอลิสว่าอลิสขอเป็นคนขับก็แล้วกันนะคะ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาเล่นเป็นอาริสกันบ้างนะครับผม
เอาละค่ะพี่หมายพี่หมายตามอลิสมาเลยนะคะ เดี๋ยวอลิสจะพาพี่หมายซิ่งเองนะคะ เออเอาคันไหนดีเออเฮ้ยสีแดงเอาสีแดงดีกว่าสีแดงแรงรีส ขึ้นเลยอุยตายขึ้นผิดคันโอ้ขอโทษค่ะขอโทษเออเลือกคันสีแดงดีกว่าสีแดงแรงรีด <laughs> เอ๊ะเขาต้องเรียกเป็นลำหรือเปล่าเรือเขาเรียกเป็นลำใช่ไหมเอาลำสีแดงค่ะขึ้นมาเลยค่ะพี่สมหมาย เร็วค่ะ นั่นแหละค่ะมับเข้าให้ เดี๋ยวอลิสจะพาพี่สมหมายซิ่งเองค่ะนั่งดีๆนะคะไปแล้วนะคะ ว้าว
โอ้โหดูนะทุกผู้ชมฮะโอ้อลิสนี่พาสมหมายซิ่งครับผม <laughs> สมหมายนี่นั่งจับแบบแน่นมากนะกลัวตกเลยครับผมจังหวะนี้ <laughs> เอออลิสใจเย็นอลิสอลิส <laughs>
โอ้ขอโทษทีค่ะพี่สมหมายเฮ้ยในน้ำเย็นไหมค้ะ
สมหมายถึงกระตกเลย โอ อลิสครับผมว่าอลิสขับช้าลงกว่านี้อีกสักนิดนึงก็ยังดีนะครับ
ไม่ได้ค่ะพี่สมหมายอลิสชอบความเร็วค่ะ <laughs>
เอ้าเอ้า <laughs> เรียบร้อย ทุกคนครับ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ จังหวะเมื่อกี้นี้นะฮะ โอ้โห เรือใหญ่ครับ ชนเรือเล็กนะครับผม เรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่งนะฮะ <laughs> โอ้โห ชนเต็มๆเลยนะ จังหวะเมื่อกี้นี้นะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปซิ่งซิ่ง อ่า โดดโดด
โอเคค่ะ เราไปกันต่อเลยนะคะ เอาเราไปแข่งกับเขาดีกว่าอ๋อ เอ้ยขอโทษด้วยค่ะ อลิสขอโทษด้วยนะคะ อลิสไม่ได้ตั้งใจอ่ะ อลิสขอโทษ
<laughs> โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ จังหวะนี้ โอ้โห อลิสเรานี่ซิ่งเหลือเกินนะครับผม โอ้โห ดูฮะ ตูดนี้ไม่นั่ง ไม่ได้นั่งติดเบาะเลยนะครับผม โอ้โห ไม่มีจังหวะให้นั่งติดเบาะอะ <laughs> ซิ่งเหลือเกิน นี่
พี่หมายคะ เดี๋ยวอลิสจะพาเหินนะคะเหิน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อลิส อลิสใจเย็นๆ
ยาฮ
อลิส
ู
พี่ พี่ว่าพี่เสียวว่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่หมายปลอดภัย ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ยาฮู <laughs> ผมว่านะ สมหมายหัวใจวายตายก่อนแน่เลย ไอ้โดดอีกทีนึง โดดอีกทีนึง ยาฮู <laughs> สมหมายถึงกับอุทานเลยครับผม โอ้โห นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ <laughs>
อลิสขอโทษค่ะพี่หมาย อลิสรู้สึกว่าอลิสมันไปหน่อยยาฮู <laughs> ถึงฝั่งแล้วค่ะ
พอพอ เอาไปคืนก่อน เอาไปคืนก่อน อ้าว
เออพี่หมายคะ ลงสิคะ ลงมาค่ะ
มันขึ้นฝั่งเลยเรียบร้อยเลย เออ ผมเพิ่งรู้นะครับว่าคุณอลิสชอบความเร็ว
เออ จริงๆแล้วเมื่อกี้นี้อลิสขับช้ามากเลยนะคะ
โอ้โห ช้าเหรอเมื่อกี้ นี่ถ้าเร็วจะขนาดไหนเนี่ย
พี่สมัยคะ พี่สมัยอยากจะเห็นอลิสใส่ชุดว่ายน้ำหรือเปล่าล่ะคะ
เธอ เออ ก็ เออ อืม กูจะตอบยังไงดีวะเนี่ย จะตอบว่าอยากเห็นก็จะหื่นเกินไปหรือเปล่า ถ้าจะตอบว่าไม่อยากเห็นมันก็จะ อืม เสียน้ำใจหรือเปล่านะ เออ ตอบว่าอยากเห็นแล้วกัน เออ อยากเห็นสิครับคุณอลิส คุณอลิสน่าจะสวยน่าดูเลยนะครับ
แต่พี่สมหมายคงจะไม่เห็นหรอกนะคะ เพราะว่าอลิสเนี่ยไม่มีชุดว่ายน้ำหรอกนะคะ มีแต่ชุดวันเกิดค่ะ
เออ พี่ครับ พี่ครับ ผมอยากจะเช่าจักรยานหน่อยนะครับ
คือว่าตอนนี้จักรยานของร้านเราเหลือเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ
โอ้ เหลือแค่คันเดียวเองเหรอ
เหลือคันเดียวก็ไม่เป็นไรค่ะพี่สมหมาย เดี๋ยวอลิสปั่นแล้วพี่หมายซ้อนโอเคไหมคะ
เออ เดี๋ยว คือให้พี่ปั่นเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออ คืออลิสจะปั่นไหวเหรอ พี่ตัวหนักอยู่นะ
ไม่ต้องห่วงเลยนะคะพี่หมาย เดี๋ยวอลิสจัดการเองค่ะ
เออ อย่างนั้นก็ได้ครับ เออ เท่าไหร่ครับ ผมอยากจะเช่าสักชั่วโมงหนึ่งนะครับผม
สำหรับคุณลูกค้าแล้วก็คันนี้เหลือคันสุดท้ายคิดพิเศษให้เพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
โห ทำไมแพงจังเลยเจ๊ ลดให้ผมหน่อยไม่ได้เหรอ
โอ้ยอย่าให้ลดเลยค่ะ ช่วงนี้เนี่ยเจ๊ไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าที่เขาเลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ลดให้ละกัน หนึ่ง พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โอเคไหมคะ
โอ้โห รถยังไงของเจ๊เนี่ย อ่ะอ่ะพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าแล้วกัน เอาละครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นเป็นอลิสนะครับผม เดี๋ยวอลิสปั่นนะ แล้วก็เดี๋ยวสมหมายซ้อนเนี่ย แล้วสมหมายมันจะซ้อนไปยังไงวะ <laughs> เอาจริงๆ เราจะทำให้สมหมายซ้อนยังไงวะเนี่ย นอกจากว่าเราจะให้สมหมายนะครับ เชื่อมต่อกับ บี เอ็ม เอ็กซ์ ของเรานะฮะ แล้วก็ขยับขึ้นไปครับผม นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่า ซ้อนไปแบบนี้นั่นเองนะครับผม ต้องเพิ่มแอนิเมชันอีกสักนิดนึงนะ เพื่อความเนียนนะครับผม อ่า ปั่นซ้อนปั่นครับผม นี่คือการปั่นซ้อนปั่นอีกทีนึงเนี่ย นี่เกาะเอลอลิสไปครับ จังหวะนี้นะครับ สมหมาย <laughs> ทุกคนนะ นี่เป็นไงครับ นี่ อุ้ยอุ้ยขอโทษครับพี่ ขอโทษครับ <laughs> ขอโทษแทนน้องผมด้วยครับ <laughs>
ไม่เป็นไรนะคะพี่สมหมาย เดี๋ยวอลิสเนี่ยจัดการให้เอง
อลิสอย่าตดนะครับ อลิสตดไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่สมหมายเป็นลมเนี่ย <laughs> โอ้โห อลิส อลิสปั่นโคตรเฟี้ยวเลยครับผม นี่ โอ้โห อลิสโคตรเท่
พี่สมหมายไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวอลิสปั่นให้พี่สมหมายนั่งเอง ไม่อ้อย อ้อย
<laughs>
ไม่เจ็บค่ะ ไม่เจ็บ
เดี๋ยว สมหมายค้าง สมหมายค้างครับผม ไปไปไปปั่นต่อครับปั่นต่อ แถวนี้นี่มีที่ให้เล่นแบบว่า เหมือนเป็นพวกสเก็ตบอร์ดด้วยนะครับผม เอ๊ะผมจำไม่ได้อยู่ตรงไหน น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ไปเดี๋ยวเราพาสมหมายไปเหินกันดีกว่าครับทุกคนนะ
พี่สมหมายคะ ข้างหน้านี้มีที่ให้เหินนะคะ จับดีๆนะคะพี่สมหมาย <laughs>
ได้เลยครับอลิส เดี๋ยวพี่จะจับให้แน่นเลยนะ ขออย่างเดียว อย่าพาพี่เจ็บก็พอ <laughs> เฮ้ย อลิสใจเย็น อลิส โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวก่อน <laughs> ยูฮูโอ้โห อลิสโคตรเฟี้ยว อลิสใจเย็น โอ้อลิสใจเย็น ว้าว อลิสไปฝึกหัดขับจักรยานจากที่ไหนมาครับเนี่ย
อ๋อ อลิสฝึกกับพ่อมานะคะ เมื่อก่อนพ่อชอบพาอลิสซิ่งแบบนี้แหละค่ะ
โอ้
อู้หู
โอ้โห ซิ่งเกินไปครับแบบนี้ ยูฮู โอ้โห ยกล้อ ยกล้อตลอดทางเลยครับ โอ้โห อย่างเฟี้ยวครับ อื้อหือ อลิสใจเย็น อลิสล่ม ล่ม <laughs> อลิส อลิสเราโคตรเฟี้ยวเลยฮะ
เป็นยังไงบ้างล่ะคะพี่สมหมาย เดี๋ยวอลิสจะพาซิ่งล่วงลงไปแล้วล่ะค่ะ ไม่เจ็บค่ะ ไม่เจ็บ โอ้ยขอโทษด้วยค่ะป้า หนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ จักรยานเป็นอะไรไหมล่ะคะเนี่ยอ๋อขอโทษนะคะหนูรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
โอ้ยฉันผิดอะไร กลับมาดูฉันก่อน
เดี๋ยวเราจักรยานไปคืนเขาก่อนนะครับผม นี่ร้านนี้ร้านนี้ ยูฮู เอ้า <laughs> จอดได้โคตรเฟี้ยวครับผม เออวันนี้นี่มันอากาศดีจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้โหดูนั่นสิ มีสาวใส่ชุดว่ายน้ำซะด้วยอือหือแม่นี่มันแหลมดีจริงๆเลยนี่ถ้าได้งานอยู่แถวชายหาดแล้วก็โอ้โหเจ๋งมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยนี่มันใครทำไมหน้ามันคล้ายสมหมายเลยวะ อ้าวเฮ้ยสมหมายมาทำอะไรที่นี่เนี่ยเอ้าไอ้สมชายเป็นไงวะเพื่อนแล้วเป็นไงมาไงมาแถวนี้วะพอดีฉันเอาของมาส่งน่ะว่าแต่นายมากับใครอ่ะอ๋อลูกช่างเบิร์ดน่ะมาทำธุระนิดหน่อยเพื่อนเออนี่ว่าแต่ว่าหน้านายไปทำอะไรมาทำไมกระจ่างใสจังเลยสองสามวันก่อนนะยังเป็นสิวอยู่เลยไม่ใช่เหรอเพื่อนโธ่นายนี่ไม่รู้อะไรซะแล้วก็เพราะว่าเราใช้ Nivea Deep Acne Clear ไงเพื่อนมันดีขนาดนั้นเลยเหรอใช่แล้วเพื่อนเพราะว่าโฟม Nivea Deep Acne Clear เนี่ยนะมีส่วนผสมของเกลือหิมาลายันซึ่งมีแร่ธาตุถึงแปดสิบสี่ชนิดพวกสิวเซียนสิวอุดตันสิวที่มันขึ้นซ้ำซากไม่ยอมหายสักทีเนี่ยเจอ Nivea Men Deep Acne เข้าไปตายหมดเลยเพื่อนแถมรอยดำจากสิวเนี่ยลดลงทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นมาแบบว่าโอ้โหออร่ามากๆเลยเพื่อนแล้วมันหาซื้อได้ที่ไหนวะเพื่อนปะโถเอ้ยก็เซเว่นอีเลฟเว่นไง สมชายนายนี่ไม่รู้อะไรซะแล้วเออเดี๋ยวฉันจะซื้อมาใช้บ้างนะรับรองเพื่อนไม่ผิดหวังแน่นอนเออเอาไปว่าเดี๋ยวฉันไปส่งของให้ลูกค้าต่อก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ได้เลยเพื่อนอ่าเจอเพื่อนด้วยครับผมนะแล้วก็แนะนำเพื่อนไปครับว่าเราใช้โฟม Nivea Deep Acne นะครับเพราะว่าเราใช้แล้วดีนะครับผมเอาล่ะหลายๆคนอาจจะจำสมชายไม่ได้นะครับก็ลองกลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับนั่นก็คือ จี ที เอ Real Life เล่นแบบชีวิตจริงตอนที่ เก้าสิบห้า นั่นเองนะครับตอนที่สมหมายไปเป็นทหารนั่นเองนะครับผมนะฮะไปแล้วสมชายไปส่งของอะไรวะเนี่ยเออเดี๋ยวค่อยไปถามมันแล้วกันนะว่ามันทำอาชีพอะไรนะครับผม
ขอบคุณพี่สมหมายมากๆเลยนะคะ
อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับผมผมยินดีอยู่แล้วครับว่าแต่ว่าเดี๋ยวเราไปกังหันลมกันต่อเลยดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ ไปกังหันลมกันค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็จะพาอลิสนะครับผมไปกังหันลมกันต่อเลยนะครับไปเดี๋ยวเราวิ่งไปเอารถก่อนไปครับเดี๋ยวเราไปกังหันลมกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมจังหวะนี้กังหันลมนี่อยู่ประมาณตรงไหนว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณตรงนี้ครับเนี่ยตรงที่มีจุดๆๆๆอยู่เพียบเลยนะครับ เอาละครับทุกคนครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกังหันลมแล้วนะครับผมนี่เหมือนมาเที่ยวเขาค้อเลยนะครับกังหันลมที่นี่นี่มีเยอะมากเลยครับผม แล้วก็ตั้งแบบว่าติดๆกันซะด้วยนะครับแต่พอเข้ามาใกล้ๆจริงๆดูตอนแรกดูไกลๆเหมือนเล็กนะแต่พอเข้ามาใกล้ๆแล้วคือแบบโหใหญ่มากนะครับผม เอาละครับทุกผู้ชมฮะ เรามาถ่ายรูปคู่กันดีกว่าเอ่ออลิสครับมาถ่ายรูปคู่กันดีกว่าครับนี่ขอถ่ายรูปคู่หน่อยนะฮะ แวบโอเคแล้วก็เปลี่ยนเป็นกล้องหน้าครับผมนี่ รู้สึกว่าแสงแดดนี่มันจะ อันนี้ไปหน่อยวะ เอายังไงให้เห็นกังหันลมดีอะ อลิสไม่มองหน้าเราเลยอะ เอาละครับ สาม สี่ แชะ เรียบร้อยได้ภาพที่สวยงามมากครับผม อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง รู้สึกอลิสหันหน้าแบบว่าไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ เราเราเราต้องแบบเดินไปตรงนี้นิดนึงครับ แล้วก็ค่อยหันไป นี่โอ้โหยืนซะไกลเลยอะอลิสอะ <laughs> อลิสยืนไกลเวอร์ หนึ่งสองแชะ เรียบร้อยครับผม อ่าได้ภาพที่สวยงามมากฮะ เอาล่ะทุกคนบรรยากาศเป็นใจมากครับ แสงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะผมว่าเรามา ขออลิสเป็นแฟนเลยดีกว่านะครับผม อันดับแรกเลยเดี๋ยวหยิบดอกไม้มาก่อนนะ เตรียมดอกไม้มาอยู่ นี่เตรียมดอกไม้มาแล้วครับ เอ่อ
อุ๊ย
อลิสครับ
พี่สมหมายจะขออลิสเป็นแฟนใช่ไหมคะ
เอ้า ทำไมรู้วะเนี่ย เออเออคือโหไปไม่เป็นเลยครับแบบนี้ เออคือคือพี่เอ่อเอ่อเอ่ออลิสครับ เออจะเป็นไรไหมครับ ถ้าเกิดว่าเอ่อพี่จะขอคบกับอลิสนะครับ
ตกลงค่ะพี่สมหมาย
โอ้โห ทุกคนครับ มันเกิดขึ้นเร็วมากครับ สมหมายนี่ไม่ทันได้ตั้งตัวกันเลยทีเดียวนะครับ งั้นเอาเป็นว่าสมหมาย มอบดอกไม้ให้อลิสเลยครับ เย้ เรียบร้อยครับผม เป็นอันว่านะครับ อลิสนะฮะยอมที่จะลองคบกับสมหมายดูแล้วนะครับผม ดีใจด้วยนะสมหมาย ในที่สุดนายก็มีแฟนกับเขาสักที หลังจากที่คนดูนั้นรอมานานแสนนาน แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ Nivea Men Deep Acne โฟมเกลือหิมาลายันที่มีแร่ธาตุถึง แปดสิบสี่ ชนิด โฟมที่สามารถกำจัดสิวเสี้ยน สิวอุดตัน สิวที่เกิดซ้ำซากได้อย่างหมดจด และเมื่อเราใช้ร่วมกับ Nivea Men Deep Acne แบบเซรั่มแล้วแล้วก็จะทำให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ทำให้รอยดำที่เกิดจากสิวนั้นลดลง หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณแยมจากช่อง WANYAYAM ด้วยนะครับ ที่มาพากย์เสียงเป็นอาริสคนสวยของเรานั่นเองนะครับ อย่าลืมไปติดตามคุณแยมด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับ ที่สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again บ๊ายบายครับ